สวัสดีค่ะ ครูนิ่มนะคะ วันนี้นะคะครูนิ่มนะคะจะมาแนะนำหลักฐานที่ใช้สมัครเรียนกศนนะคะ ซึ่งหลักฐานที่ใช้นะคะมีดังนี้ 1 ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ต้องถ่ายจากบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ในวันที่สมัครเรียนนะคะสำเนาที่ถ่ายมาแล้วนะคะ จะต้องรับรองสำเนาให้ถูกต้องนะคะจำนวน 1 แผ่นนะคะ 2 ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าหานักศึกษานะคะ ไม่มีในวันที่สมัครเรียนนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะนำบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองนะคะ ไปขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านที่ที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่นักศึกษาอยู่นะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ จะใช้ทั้งหมด 1 แผ่นนะคะ 3 ก็คือ สำเนาวุฒิการศึกษานะคะ วุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครเรียนนะคะ ซึ่งกศนนะคะ จะเปิด การเรียนการสอนนะคะ 3 ระดับ ก็คือระดับประถม ระดับม.ต้น แล้วก็ระดับม.ปลายนะคะ นักศึกษาที่ต้องการสมัครระดับประถมนะคะ จะไม่ได้ใช้วุฒิการศึกษานะคะ สามารถที่จะนำสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนมาสมัครได้เลยนะคะ ส่วนระดับม.ต้นนะคะ จะต้องใช้วุฒิป.6 ในการสมัครนะคะ นักศึกษาจะต้องถ่ายสำเนาวุฒิการศึกษาและพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ และม.ปลายนะคะ นักศึกษาจะต้องใช้วุฒิม.3 นะคะ ในการสมัครเรียน แล้วก็รับรองสำเนาให้ถูกต้องเช่นกันนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่างสุดท้ายเลยก็คือ รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายจะใช้รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วนะคะจำนวน 2 แผ่นนะคะ ในการสมัครเรียนนะคะ ซึ่งเมื่อนักศึกษาเตรียมเอกสารครบเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะนำเอกสารนะคะ มากรอกใบสมัคร หรือว่ารับใบสมัครไปกรอกที่บ้านได้นะคะ ซึ่งใบสมัครมารับที่กศน.อำเภอขุนหาญในวันที่ยังรับสมัครอยู่นะคะ ส่วนการเทียบโอนผลการเรียนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ